ก มันอาจจะสูงก็ได้นะ แต่อาจจะช้า เราต้องสังเกตไปอีกห้าครั้งนะ
แล้วเราต้องทำอย่างไรต่อไปคะพ่อ
เราก็ต้องรดน้ำไปทุกวันอย่างเดิม แต่ต้องทำในกระถางเดิมนะลูก ส่วนกระถางที่เราไม่ได้รดน้ำ เราก็ไม่ต้องรดนะลูก
สองวันผ่านไป
กระถางใบที่สองไม่รดน้ำใช่ไหมคะ
วันนี้ตื่นมาสำรวจต้นถั่วอีกแล้วเหรอลูก
ค่ะพ่อ วันนี้มันก็สูงขึ้นอีกแล้วค่ะ
อย่าลืมวัดความสูงแล้วก็รดน้ำเหมือนเดิมนะลูก
ค่ะพ่อ
พลอยตื่นขึ้นมาสำรวจต้นถั่วที่ปลูกทิ้งเอาไว้ทุกๆสองวัน จนครบห้าครั้ง ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของต้นถั่ว
พ่อคะ ต้นถั่วในกระถางใบที่หนึ่งสูงเพิ่มขึ้นทุกวัน แต่ในกระถางใบที่สองที่ไม่ได้รดน้ำจะเหี่ยวเฉาและหยุดความสูงไว้ตั้งแต่ครั้งที่สองแล้วค่ะ
แล้วพลอยคิดว่าเกิดขึ้นเพราะอะไรล่ะลูก
นักเรียนช่วยกันคิดตอบด้วยเพราะอะไร
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆลองช่วยพลอยคิดสิคะว่า เพราะเหตุใดต้นถั่วทั้งสองกระถางถึงมีความแตกต่างกัน
อ่าเดี๋ยวเราขอตัดไปที่เด็กนะคะ เอาละ ช่วยพลอยคิดสิคะว่าต้นถั่วทั้งสองต้นนี้ทำไมถึงมีผลการทดลองที่มันแตกต่างกันใครตอบได้ช่วยยกมือเลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยนคนมั่งให้เด็กชายอมรเทพตอบบ้างอมรเทพช่วยตอบหน่อยมีต้นไม้อยู่สองกระถางกระถางใบที่หนึ่งกับใบที่สองกระถางใบที่หนึ่งรดน้ำกระถางใบที่สองไม่ได้รดน้ำทำไมความสูงถึงได้แตกต่างกัน
ใบที่หนึ่งเพราะรดน้ำครับ
เพราะคะ
ใบที่หนึ่งเพราะรดน้ำ
ใบที่หนึ่งรดน้ำแต่ใบที่สอง
ไม่ได้
ไม่ได้รดน้ำคำถามถามว่าคิดว่าทำไมใบที่สองไม่เจริญเติบโตคะ
ไม่ได้รดน้ำ
เพราะไม่ได้รดน้ำนั่นเองนะคะขอเสียงปรบมือให้กับอมรเทพด้วยค่ะนะคะน้ำนั้นเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยในการเจริญเติบโตของพืชเห็นไหมคะอันนี้เป็นการทดลองง่ายๆจากการทดลองนี้เราหาอะไรคะเราทำการทดลองเปรียบเทียบกันสองต้นใช่ไหมคะต้นหนึ่งรดน้ำอีกต้นหนึ่งไม่ได้รดน้ำตั้งไว้ในที่เดียวกันใช้ดินที่ปลูกเหมือนกันสิ่งที่แตกต่างก็คือการรดน้ำอีกต้นหนึ่งรดน้ำอีกต้นหนึ่งไม่ได้รดน้ำอันนี้เป็นการทดลองเพื่อ
หนึ่งศูนย์สอง
เราสามารถตรวจสอบได้ว่าน้ำนั้นมีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชแต่ถ้าเราจะทำดิน ว่าในดินมีแร่ธาตุอย่างไร มันมีการเจริญเติบโตแตกต่างกันไหมและแสงเราจะทำยังไงดีคะถ้าคุณครูให้ออกแบบการทดลองสมมุติว่าเอาเรื่องแสงแล้วกันเราอยากรู้ว่าแสงนั้นมีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชไหมเราจะออกแบบอย่างไร ออกแบบได้ไหม อ่ะน้องเปียะบอกว่าเดี๋ยวหนูจะขอลองตอบดูอ่ะส่งไมค์ให้เด็กหญิงเปียะถ้าเราจะ ตรวจสอบเรื่องแสงว่ามีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชไหมเราจะออกแบบการทดลองอย่างไรคะ
นำต้นไม้ไปวางไว้ตรงที่มีแสงแดดค่ะ
อ่าปลูกต้นไม้กี่ต้น
สองต้นค่ะ
อีกต้นหนึ่ง
รดน้ำค่ะ
รดน้ำและได้รับแสงไหมคะ
ได้รับ
ได้รับและอีกต้นหนึ่ง
ไม่รดน้ำค่ะ
ไม่รดน้ำและได้รับแสงไหมคะ
ไม่ไม่ได้รับ
ไม่ได้ ได้รับ เอาเราถามถึงเรื่องแสงนะ
อ๋อ ไม่ได้รับ
ถ้าเราอยากรู้อะไรง่ายๆนะคะถ้าเราอยากรู้อะไรเราก็จำกัดสิ่งนั้นนะคะเกือบถูกแล้วแหมอีกนิดเดียวนะคะอีกนิดเดียวแต่ก็ยอดเยี่ยมมากขอเสียงปรบมือให้กับน้องเปียด้วยค่ะ นะคะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูการทดลองที่คุณครูนำมาเพิ่มเติมให้จากสไลด์กันนะคะอ่ะเดี๋ยวขอตัดไปที่สไลด์ก่อนอ่านักเรียนก่อนนะคะ อ่าวันนี้คุณครูก็ลองออกแบบการทดลองมาอย่างนี้ว่านักเรียนแช่เม็ดถั่วในน้ำจำนวนสี่สิบเม็ด เป็นเวลาหนึ่งคืนเมื่อกี้บอกเหตุผลแล้วทำไมจะต้องแช่ในน้ำก่อนเพราะว่าจะได้งอกออกมาได้รวดเร็วแต่ถ้าไม่ต้องแช่ก็ปลูกได้แต่จะงอกออกมาเป็นไงคะ ช้ากว่านั่นเองนะคะเอามาแช่ไปหนึ่งคืนเสร็จปุ๊บทำอะไรต่อไป นำดินที่รด นำดินที่รดน้ำ มาใส่แก้วพลาสติกดินเนี่ยรดน้ำให้ความชุ่มชื้นชุ่มชื้นมาแล้วนะคะใส่ลงในแก้วพลาสติก ใบที่หนึ่งวางเม็ดถั่วเขียวสิบเม็ดลงบนดินแล้วก็รดน้ำทุกวันใบที่หนึ่งรดน้ำทุกวันตั้งทิ้งไว้ที่ที่มีแสงสว่างสองถึงเจ็ดวันวัดความสูงบันทึกผล นะคะแบบนี้นะคะอันนี้ เจ็ดวัน อันนี้ทำการทดลองระยะยาวเลยนะเจ็ดวันบันทึกผลนะใบที่หนึ่ง ใบที่หนึ่งรดน้ำด้วยอะไรด้วยใช่ไหมคะต่อไป ใบที่สองวางเม็ดถั่วเขียวไว้บนดินไม่รดน้ำอ๋อเจ็ดวันใบที่สองไม่รดน้ำนะคะทำเหมือนกันหมดเลยแต่ใบที่สองเป็นไงไม่รดน้ำ นะคะ ใบที่สอง ไม่รดน้ำนะคะ ไม่รดน้ำ ตั้งในที่ที่มีแสงหรือไม่มีแสงคะ ฮะ มีแสงนะคะ มีแสง มีแสงส่องถึงแต่ไม่รดน้ำนั่นเองนะคะต่อไป นี่แบบเป็นแบบนี้ต่อไปใบที่สาม เหมือนเดิมทุกอย่างแต่ดันเอาตั้งไว้ที่ไหนคะ ในกล่องทึบเป็นเวลาเจ็ดวันนะคะใส่เม็ดถั่วเท่ากัน รดน้ำก็รดน้ำเหมือนกันใช่ไหมคะรดน้ำแต่อันนี้เปลี่ยนเป็นอะไรคะใส่กล่องทึบใช่ไหมคะไม่ได้รับแสงนั่นเองนะคะไม่ได้รับแสงใบที่สามนะคะเป็นแบบนี้เอาแอบไว้ในกล่องนะคะและสุดท้ายใบที่สี่ รดน้ำทุกวันตั้งไว้ที่ที่มีแสงสว่างส่องถึงนะคะแต่ไม่ได้ปลูกบนดินดันไปเอาอะไรมาปลูกคะ เอาอะไรมาปลูก สำลีใช่ไหมคะวางสิบเมตรบนสำลี นะคะปลูกในสำลี รดน้ำด้วย แล้วก็ตั้งไว้ที่มีแสงนะคะที่ที่มีแสงนะคะ เจ็ดวันมาดูอันนี้ไปดูภาพจากสไลด์ก่อนนะคะแก้วพลาสติกที่ นี่ค่ะปลูกบนสำลีไม่ใช้ดินนะคะผลการทดลองผ่านไปเจ็ดวันวัดขนาดความสูงพบดังต่อไปนี้นะคะ ต้นที่หนึ่งแก้วที่หนึ่ง เจ็ดวันสูงกี่เซนติเมตรคะ สิบเซนติเมตรดูวันสุดท้ายเลยนะแก้วที่สอง เจ็ดวันสูงเท่าไหร่คะ หนึ่งเซนติเมตรแก้วที่สองนี่ไม่รดน้ำใช่ไหมไม่รดน้ำเลย แก้วที่สาม สูงกี่เซนติเมตรคะ สามเซนติเมตรอันนี้ใส่ไว้ในกล่องทึบรดน้ำนะแต่ว่าใส่ไว้ในกล่องทึบ และแก้วที่สี่ สี่จุดห้าเซนติเมตร แก้วนี้ไม่ได้ปลูกในดินแต่ปลูกในสำลีคำถามเมื่อวิเคราะห์จากตารางบันทึกผลแล้วถามว่า ต้นถั่วเขียวในข้อใดเจริญเติบโตน้อยที่สุดเพราะเหตุใด อ่ะกลับไปดูเจริญเติบโตน้อยที่สุด เพราะเหตุใด อ่ะใครจะตอบให้เนาะศิลวิทย์ศิลวิทย์อ่ะศิลวิทย์ตอบให้หน่อยต้นใดเจริญเติบโตน้อยที่สุดคะ ต้นที่ กระถางใบที่ สองเหตุผลเพราะ
ไม่มีน้ำ
ไม่มีน้ำเลยเพราะน้ำจำเป็นต่อการเจริญเติบโตไม่มีน้ำฉันก็ไม่โตอ่ะปรบมือให้ศิรวิทย์ด้วยค่ะ และข้ออีกข้อหนึ่ง ข้อสองถามไป ต้นถั่วเขียวในข้อใดเจริญเติบโตมากที่สุดเพราะเหตุใด อ่ะน้อง ให้รัตนทานเป็นคนตอบต้นไหนเจริญเติบโตมากที่สุด ต้นที่
หนึ่ง
ต้นไหนเจริญเติบโตมากที่สุดอาจจำไม่ได้ย้อนกลับไปดูที่ตารางบันทึกผลต้นที่
สี่ หนึ่ง
หนึ่ง โตถึงสิบเซนติเมตรเพราะเหตุใด
เพราะได้รับน้ำได้รับแสง
ได้รับน้ำได้รับแสงและปลูกบนอะไรด้วย
ดิน
ปลูกบนดินด้วยใช่ไหมคะอ่ะปรบมือให้รัตนทานด้วยค่ะ นะคะอ่าได้รับน้ำได้รับแสงและปลูกบนดินเพราะฉะนั้นในต้นหมายเลขหนึ่งเนี่ยจะได้รับ ธาตุเอ่อได้รับปัจจัยในการเจริญเติบโต ที่เต็มที่นะคะ ทำให้พืชนั้นเจริญเติบโตได้ดีนะคะอันนี้จากการทำการทดลองนั้นเพื่อสรุปว่าน้ำแสงและดินจำเป็นต่อการเจริญเติบโตขอย้อนมาดูที่กระดานนิดหนึ่งนะคะในแก้วที่หนึ่งได้ครบหมดเลยนะคะได้อะไรบ้างได้น้ำ ได้แสงและก็ปลูกในในดินปลูกบนดินบนดินก็มีอะไรคะธาตุอาหารใช่ไหมคะธาตุอาหารอันนี้ได้ครบหมดเลยทำให้ต้นหมายเลขหนึ่งนั้นเจริญเติบโตได้เต็มที่และก็สมบูรณ์ส่วนต้นที่สองโตน้อยที่สุดสูงแค่หนึ่งเซนติเมตรเพราะว่าไม่ได้รดน้ำมีแสงจริงได้ธาตุอาหารจากดินจริงแต่ว่าไม่ได้รับน้ำเลยเพราะฉะนั้นตายแน่ๆใช่ไหมคะเจริญเติบโตน้อยมากต่อไปในกระถางใบที่สามรดน้ำปลูกบนดินได้ธาตุอาหารแต่ใส่ไว้ในกล่องทึบซึ่งไม่มีแสง จึงทำให้ไม่สามารถสร้างอาหารได้เพราะพืชใช้แสงในการสร้างอาหารข้อนี้จึงเจริญเติบโตได้น้อยนะคะและข้อสุดท้ายไม่ได้ปลูกบนดิน นะคะปลูกบนสำลีไม่ได้อะไรไม่ได้แร่ธาตุหรือธาตุอาหารนะคะไม่ได้ ไปปลูกในสำลีรดน้ำมีแสงแต่เจริญเติบโตน้อย อันนี้ ก็คือ ไม่ได้รับธาตุอาหารนั่นเองอันนี้เป็นการออกแบบการทดลองนะคะคราวหน้าเราจะให้นักเรียนได้ทำการออกแบบการทดลองเองนะคะลงในแบบบันทึกกิจกรรมวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะปัจจัยในการเจริญเติบโตของพืชนั้นมีด้วยกันอยู่สี่อย่างน้ำ แสงแดด และธาตุ อากาศสี่อย่างนะคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ